สวัสดีค่ะ พบกับครูบอมนะคะกับ Pilates Tuesday Tip วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องต่อเนื่องจากอังคารที่แล้วนะคะ เรื่องของการทำ side lying หรือท่านอนตะแคงนะคะ เป็นการนอนตะแคงที่เพิ่มทักษะเพิ่มมากขึ้นค่ะลองดูนะคะ สำหรับครั้งที่แล้วเนี่ยเรา ตะแคงข้างแล้วก็นอนบนแขนตัวเองแล้วก็เหยียดขาใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาเพิ่มตรงนี้ค่ะ จากที่เรานอนตะแคงตรงนี้เรารู้แล้วว่าหัวไหล่สะโพกอยู่แนวเดียวกันเท้าเนี่ยเยื้องมาด้านหน้าลำตัวเล็กน้อยเพื่อให้มีความมั่นคงของช่วงของลำตัวแล้วก็สะโพกมากขึ้นใช่ไหมคะถ้าต่อไปก็คือ เอามือนะคะรองไว้ใต้ศีรษะอย่างนี้ค่ะ แต่คราวนี้ต้องพยายามไม่กดลงอย่างนี้นะคะ เราต้องพยายามเกร็งช่วงของลำตัวแล้วก็หน้าท้องเพื่อดึงขึ้นเห็นไหมคะ จะต้องมีช่องว่างนะคะ แล้วก็ทำท่าต่างๆในการทำ side lying นะคะ หรือยากไปกว่านั้นค่ะ เอามือทั้งสองข้างนะคะ ประคองนะคะ ใต้ศีรษะแล้วยืดตัวขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ทำต้องดึงสะโพกออกไปด้วยนะคะ ไม่ให้สะโพกเนี่ยดึงเข้ามาหาตัวเองนะคะ ดันออกไป กดแขนไว้ แล้วยกตัวยืดขึ้น กดเท้าไว้แน่นๆนะคะ จากนั้นก็ทำท่าต่างๆที่เราต้องการในการทำท่า side leg ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ progression ของท่านอนตะแคง ก็หวังว่าเทคนิค เหล่านี้จะทำให้คุณเรียนรู้พิลาทิสได้ดีมากขึ้น พบกันใหม่กับ Pilates Tuesday Tip ได้ในวันอังคารหน้า สวัสดีค่ะ